สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน อาจารย์ก็เหลืออีกเวลาอีกเพียง 5-6 อาทิตย์เท่านั้นนะคะก่อนที่จะกลับอังกฤษก็เลยวันนี้เนี่ยขอประชาสัมพันธ์นะคะคอร์สที่ยังเหลืออยู่นะคะวันนี้เราก็ได้ทำคอร์สแรกเนี่ยของ QHHT นะคะGroup Regression เนี่ยที่เป็นกลุ่มที่คุณเจเนี่ยมาจัดนะคะก็เป็น <laughs> จบลงไปด้วยดีนะคะมีสิ่งที่น่าสนใจนะคะประสบการณ์ที่ดีๆเนี่ยหลายอย่างทีเดียวนะคะวันที่ 18เนี่ยเราจะมีการจัดรอบเด็ก ซึ่งเป็นครั้งแรกที่อาจารย์เนี่ยคิดว่าจะสอนเด็กนะคะเพราะว่าไปได้ไอเดียเนี่ยมานะคะอย่างปัจจุบันทันด่วน ก็เลยคิดว่าเราจะลองดู ขณะนี้สิ่งที่คิดเอาไว้เนี่ยก็คือว่าจะช่วยให้น้องๆนะคะรู้จักเรื่องใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอย่างน้อยเนี่ยให้เขารู้จักว่าตัวใจเนี่ยเป็นตัวจริงเนี่ยของเรานะคะแล้วก็ให้เขารู้จักกับเจอรี่ฉะนั้นการสอนเด็กเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการนะคะเล่นละครหรือว่าอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้นะคะทีมงานกับอาจารย์เนี่ยก็กำลังเนี่ยคิดอยู่นะคะคิดว่าเมื่อสอนไปเนี่ยครั้งแรกก็คงจะได้ไอเดียเนี่ยขึ้นมานะคะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะที่มีลูกเล็กแล้วก็อยากให้เขามาเริ่มเนี่ยรู้จักตัวเองได้ดีขึ้นนะคะก็เอาเลยค่ะวันที่ 18 นะคะธันวาคมนะคะ แล้วก็คอร์สต่อไปที่อาจารย์เนี่ยอยากจะประชาสัมพันธ์เนี่ยก็คือรอบผัสสะบริสุทธิ์นะคะก็คือวันที่ 31 กับ 1 31 กับ 1 นะคะซึ่งจัดที่สถาบันเนี่ยพาตัวใจกลับบ้าน แล้วก็มีวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่โรงแรมเอเชียอาจารย์ก็จะจัดรายการนี้เนี่ยกับโค้ชนาตาลีนะคะก็มีความรู้นะคะเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเยอะทีเดียวแล้วก็เราก็ตั้งหัวข้อว่า ทำไมจะต้องตื่นรู้ก่อนปี 2030 ซึ่งก็อีกแค่ 8 ปี ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจทีเดียวนะคะถ้าใครเป็นแฟนคลับของโค้ชนาตาลีก็ขอเชิญนะคะแล้วก็รอบต่อไปก็คือวันที่ 8 มกราคมอาจารย์เนี่ยก็จะพูดเรื่องของน้ำ พูดเรื่องของน้ำน้ำเนี่ยมีขันธ์ห้ามาฝึกคุยกับน้ำเพื่อทำให้น้ำในร่างกายของเราเป็นกัลยาณมิตรของเราทำน้ำดื่มให้เป็นน้ำมนต์ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจขอให้ทุกท่านนะคะเอาน้ำติดตัวมาเราจะทำเนี่ยน้ำดื่มเนี่ยของเราทุกวันนะคะรวมทั้งน้ำอาบน้ำอะไรต่ออะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ยให้กลายเป็นน้ำมนต์ที่จะดูแล ร่างกายของเราเนี่ยได้อย่างไร อาจารย์ก็จะอธิบายเนี่ยเรื่องนี้ แล้วก็แน่นอน จะต้องมีการเนี่ยฝึกสมาธิไปด้วยในวันนั้นที่จะมารู้เรื่องนิพพานว่าจะเอานิพพานเป็นที่พึ่งเนี่ยได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการหลักในการสอนเนี่ยของอาจารย์ แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องน้ำไปด้วย หลายท่านเนี่ยคงจะรู้เรื่อง สารจากวารีไปแล้วของคุณมาซารุอิโมโตะอาจารย์ก็จะเอาเนี่ยนะคะข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาอธิบายนะพวกเราฟังนะคะ แล้วก็ก่อนที่อาจารย์จะเดินทางกลับอังกฤษเนี่ยในวันที่ 15 มกราคมนะคะวันที่ 14 อาจารย์ก็อยากจะเชิญชวนพวกเรามานั่งสมาธิพร้อมกันนะคะที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านศาลายา ก็ถือว่ามาเป็นงาน เลี้ยงส่งอาจารย์ ทุกคนเอาอาหารอะไรต่ออะไรมา แล้วเราก็มานั่งสมาธิที่จะแผ่เมตตาส่งความรักความปรารถนาดีอะไรต่ออะไรเนี่ยซึ่งก็เป็นเรื่องของการเริ่มต้นเนี่ยปีใหม่เนี่ยของเราเพื่อให้สังคมของเรานะคะอยู่กันได้อย่างสุขสงบเนี่ยต่อไป ฉะนั้นการทำสมาธิกลุ่มเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยที่เราสามารถสร้างพลังงานนะคะระดับเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยที่จะแผ่เนี่ยออกไปทั่วเนี่ยนะคะให้กับชาวโลก ฉะนั้นขอให้มานะคะมาส่งอาจารย์แล้วก็มาทำสมาธิด้วยกัน ในช่วงเช้าแล้วก็ทานอาหารด้วยกันตอนเที่ยง แล้วในช่วงบ่าย ก็จะเป็นการฉลองปีใหม่ จะมีการละเล่น มีการสอยดาว มีการรำวงอะไรต่ออะไร แล้วก็เอาเจอรี่สีชมพูเนี่ยออกมาเนี่ยให้เต็มที่ จะเป็นวันที่สนุกสนานกันทีเดียวละค่ะ ก็ถือว่าเป็นการฉลองปีใหม่ด้วย แล้วก็เลี้ยงส่งอาจารย์สุภวรรณด้วยนะคะ ก่อนที่จะกลับอังกฤษ ในวันนั้นเนี่ยสามีอาจารย์ลูกของอาจารย์เนี่ยก็จะอยู่ที่นี่ด้วย มา say goodbye ก่อนที่จะจากกัน แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ปลายปี ไม่ถึงปลายปีหรอกประมาณกันยานะคะ อาจารย์ก็จะกลับมาอีก โอเคค่ะ อันนี้ก็อาจารย์ก็เลยขอถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะคะ คอร์สที่เหลือ แล้วก็ในระหว่างนั้นก็มีคอร์สของคุณเจนะคะ ที่เกี่ยวกับเนี่ยเรื่องของการQHHT แบบกลุ่ม แล้วอาจารย์ก็จะสรุป เอาภาพต่างๆนะคะของรายการนี้เนี่ยมาให้พวกเราเนี่ยดูภายหลังนะคะค่ะ ก็ขอแจ้งให้พวกเรารับทราบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ